Welcome มาจาก Survival Evolved นะครับผมเอามาไปวันนี้เราเข้ามาอยู่กับไททันซึ่งมันมีอยู่ถึง2ตัวกันเลยทีเดียวนะฮะนี่มันคู่รักกันชัดๆเลยเนี่ยทำไมในชีวิตจริงกูแพ้เกมวันนี้ ผมไม่เข้าใจจริงๆนะว่าทำไมเวลาผมยิงไททันเนี่ยไททันมันหนีผมทั้งๆที่มันเป็นสัตว์กินพืชมันไม่เหมือนคอยาวหรือยังไงวะเนี่ยเฮ้ยจะไปไหนมาใส่เดียวกูก่อนมามัน2ตัวก็ได้
Double
ตัว มันจะไปไหนก็มันน่าตัวใหญ่จะไปหมอนี่เนี่ยป้านี่เข้ามากูนี่เอ้ยโอ้โหนี่หามันก็วิ่งไวจริงเอ้ยมันมาไหมไม่มาเว้ยมันแค่เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเฉยๆไอ้พวกนี้นี่โอ้แล้วก็มันเดินเหยียบใครแล้วมันไม่ทำ damage หรือยังไงวะเนี่ยเฮ้ยทำงานซะหน่อยดิคนดูก็อยากดูแกกระทืบเท้าอ่ะกระทืบเท้าหน่อย มันไม่กระทืบเท้าเลยไปดีกว่าเฮ้ยทุกคนมันมีสไปโนตรงนั้นว่ะเดี๋ยวผมยิงให้ไททันมันเดินไปตรงนั้นดีกว่าไปไททันนั่นแหละไททันโดนสไปโนนั่นแหละสไปโนมึงกัดไททันหน่อยไททันแรกกระทืบเท้าหน่อยเร็วเร็วสไปโนมึงอย่าป๊อตดิสไปโนเอ้าเฮ้ยมันกัดไม่โดนเหรอสไปโนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหรือว่าไททันตัวนี้มันขี้ป๊อตเกินไปโดนกัดมันก็ไม่รู้สึกอะไรเลยหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยมันกระทืบเท้าแล้วนี่ไงมันกระทืบเท้าแล้วนี่โอ้โห กระทืบซ้ำศพอีกโอ้โห มันจะโหดไปไหนมึงกระทืบทีเดียวเขาก็ตายแล้วเพื่อน นั่นแค่ตัวตุ่นเองนะมันโหดแท้แย่ตะลึงไหนจะเป็นครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งตอนสุดท้ายก็เป็นได้แค่ตัวประกอบ เฮ้ยมาทำอะไรกูเนี่ยมาทำอะไรกูเนี่ยมาทำเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไปพวกเราจัดการมันเลยมัน สวย มาประกาศไปกับทางนางฟ้าลำแจงเราจัดการมาเลยมึงร้องเพลงเพี้ยนมันต้องโดนได้มึงอาทำนางฟ้าลำแจงกูตาย
เฮ้ยใจเย็นดิกูทำอะไรมึงเนี่ย เฮ้ยกูเราได้มึงอาทำนางฟ้าลำแจงกูตาย โอ้โหเวล290ตึงไหมมุ้ยและนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์โดยการที่ผมจะคาบปืนที่แรงที่สุดในจักรวาลนี่โอ้โหใช้เหล็กตั้ง 3,000 มึงบ้าแล้วเหรอ repair ทีนี่เหล็กกูหมดตู้เลยนะจะบอกให้โรงเหล็กกูไม่ได้ทำมาได้ง่ายๆนะและก็ได้เรียบร้อยโอ้โห level up เลยเฮ้ยการ craft ของมันก็สร้างเลเวลให้เราได้เหมือนกันนั้นเนี่ยแต่ตอนนี้ผมเลเวลถึง67เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเจอกันที่ขี่สไปโนและเป้าหมายของไปก็คือที่ขี่เทเรซิโนซอรัส เลือด850กระสุนพระราชทาน ยิงเลือดเหลือ206แสดงว่าทำ damage ไปถึง644ก็มันไม่แรงเท่าที่ผมคิดไว้นะถ้าที่ผมคิดไว้มันน่าจะแรงประมาณสัก800 damage ได้เลยแต่นี่แค่600เองอะอะไรวะนี่ยิงแม่งไอ้จิบายสไปโนค่าสลบ 8,449 ตีซะ 8,400 เตรียมตัวยิงปังค่าสลบเพิ่มเข้ามาประมาณ600ถึง700นะค่าสลบเพิ่มมา700ต่อ1ดอกก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยกว่าที่ผมคิดไว้อะแบบคือตอนแรกผมคิดไว้นะค่าสลบมันควรจะอยู่ประมาณสัก1,000อะอันนี้ผมยิงไป2ดอกไงคือค่าสลบน้อยเกินไปหน่อยนะไม่ถูกใจเลยเว้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเอาละเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าผมจะมาเอาปืนเนี่ยมาคลาบเนี่ยเพราะอะไรรู้มาก็ตามชื่อคลิปเลยนะมาจับทีเร็กเผือกกันนะครับผมนี่แหละผมจะมาจับเจ้าทีเร็กตัวนี้ซึ่งมันเป็นทีเร็กที่สีสวยมากโอเคมาดูกันเลยว่าผมจะสามารถจับมันได้หรือเปล่านี่ได้ยิงแม่งไอ้ไผ่
วิโรจน์ก้าวไกลวิโรจน์ก้าวไกลเป็นผู้ว่ากทม เลือกตั้งสก เลือกพรรคก้าวไกล22พฤษภากาเบอร์หนึ่งเลือกวิโรจน์ก้าวไกลกาเบอร์หนึ่งเลือกวิโรจน์ก้าวไกล ไปเป็นผู้ว่ากทม เลือกสกพรรคก้าวไกล
โอ้โหไอทีเล็กนี่ก็หล่มจริงอยู่ได้เนาะมา
ไม่มีแรงจะสู้ต่อ วันที่ใจเธอท้อ ไม่มีแรงจะก้าวไป
ไอ้สัตว์ขายไอจีมาวะเนี่ย
ที่เธอผิดหวัง
เฮ้ยเลิกไอจีได้หน่อยหาในกูอัดคลิปอยู่
หมดกำลังจะเริ่มต้นใหม่ เธอคงเหนื่อยและท้อใจ
เอ้ยในที่สุดก็จับได้สักทีแล้วเว้ยโอ้มันต้องอย่างนี้
อัศวิน
โอ้โหแล้วไอจีมึงอะไรนะแบบมากูนี่มานี่มามึงเข้ามานี่นี่มานี่เลยไอหมาเวนออกไปออกไปไอหมาเวนไอหมาเหี้ยหมาเวนหมาเวนออกไปอย่ามากัดทีเล็กกูทีเล็กกูน่ารักเฮ้ยนี่แหละเราได้เกียร์เธอแล้ว up damage ไปเลยแล้วทำไมมันยังไม่หมด buff ไงวะเนี่ยมันมีตัวหนึ่งเหรอโอ้กว่าจะตายชิบหายเอ้ย up damage ไปเลยครับผมจะได้กัดแรงๆหน่อยนะเพราะว่าเลือดผมเยอะแล้วทุกคนดูทีเล็กตรงนั้นสิมันโคตรจะแบบร้านมากเลยนะครับเพราะว่ามันออกไข่ทั้ง2ฟองเลยทีเดียวโอ้โหแม่งโคตรโหดเนี่ยทุกคนเนี่ยผมทำจุด mark เอาไว้นะเป็นจุด base ตรงเนี้ยที่ผมจับทีเร็กเว้ยซึ่งทีเร็กมันหายไปมันเป็น bug อะไรของมันก็ไม่รู้นะแถมกูใส่อาหารไปแล้วด้วยโอ้ยกูนี่เสียเวลาฟรีเลยเสียลูกดอกฟรีด้วยทีเร็กกูหายไปได้ยังไงเนี่ยมัน bug ตอนกูจับทาไปจะร้ายอีกครั้งนึงนะอะไรก็ไม่รู้ผมติดไว้ตรงทีเร็กเลยนะไอเตียงเนี่ยผมติดไว้ตรงทีเร็กเลยอะแต่แบบมันหายไปอะเนี่ยใครเป็นเหมือนผมบ้างนะครับออกไปหาเนื้อพรามแป๊บเดียวไม่หายไปเลยไอชิบหายผมคงจะต้องจับตัวใหม่แล้วล่ะสินะ เดี๋ยวนะแล้วทำไมมึงอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ยอ้าวแล้วตะกี้อันนี้คือด้านล่างของตะกี้นะคือมึงสไลด์ตกลงมาเลยเดี๋ยว <laughs> นะมึงสไลด์ตกมาเลยคือตอนแรกมันอยู่ข้างบนตรงนี้นะเนี่ยตอนแรกมันอยู่ตรงเนี้ยคือมันเด้งสไลด์ตก <laughs> อะไรกันครับเนี่ยทุกคนเชื่อผมไหม อ้าวแล้วทีตัวนั้นทำไมมันตามผมมาวะเนี่ยผมไม่ได้ไปขโมยไข่2ฟองนั่นมันเลยนะมาขอฟันสักทีดิโอ้แต่มันอยู่ต่ำเกินไปฟันไม่ถึงทุกคนผมมี trick จะบอกเว้ยเวลาเราอยู่บนตัวสัตว์เนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้ตัว tame นะหรือยังไม่ tame นะให้เรากดย่อนะเราจะไม่มีทางตกจากตัวสัตว์ได้เลยนะแม้เราจะตัวตกไปแล้วนะคือมันจะเป็นเหมือนแบบเกาะกับตัวสัตว์ตลอดเวลานะครับผมเนี่ยแบบนี้
Okay.
คือโคตรดีอ่ะเราจะได้ไม่ตกใจสัตว์ง่ายๆนะครับต้องอย่างนี้สิวะและตอนนี้ผมก็จะได้ทีเรียกแล้วนะขอกระโดดลงก่อนนิดมาตอนนี้เริ่มบึ้งโอ้โห ย่อย่อย่อโอ้ยเกือบตกแล้วไงแล้วโอ้ยเฮ้ยตะกี้ผมยืนผมก็อยู่บนนั้นได้เนี่ยฮะผมสลับเราก็ได้ทีมที่เรียบร้อยแล้วเด็กเลเวล162เลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยตั้งชื่อว่ามิลกี้แล้วกันนะใครจะเสนอชื่อดีๆก็มาได้นะครับผมแต่ผมขอตั้งชื่อมิลกี้ก่อน เอาล่ะงั้นผมจะ request มาไปที่ภูเขาไฟกันเลยนะครับผมจะกลับบ้านแล้วปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละอยู่นิ่งไว้นะเจ้าหนูแต่ก่อนอื่นขอเอาเนื้อพามไปด้วยก่อนนะเพราะเนื้อพามสำคัญถึงมันจะเน่าในตู้เย็นกูแล้วก็เถอะแต่ช่างมันได้เอามาเนี่ยไปกันทาเปผมไม่ได้ตั้งชื่อทาเปด้วยนี่หว่านะทุกคนก็เสนอชื่อมาได้นะครับผมขี้เกียจคิดเหมือนกันนั่นแหละโอเคงั้นมืดแล้วผมก็ขอนอนกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคตื่นมาแล้วแล้ว request มันไม่ต่อเว้ยเฮ้ยมันยังอยู่ในเวลาเดิมอยู่นะครับผมแล้วผมจะลองอยู่ในบ้านดูนะว่าพอผม request มาเนี่ยทีเรียกมันจะเข้าไปในบ้านหรือเปล่านะมาดูกันดีกว่า ขนาดผมแช่ในพันในตู้เย็นมันยังเน่าเลยเนี่ยมันตั้ง39อันเนี่ยคาจากที่ผมได้จากไอทีเร็กตัวนั้น Alpha T-Rex นะฮะโอเคเข้ามากันเลยดีกว่า3 2 1ป้าบมาแล้วโอ้ทีเร็กอยู่นอกบ้านว่ะอะไรวะทีเร็กไม่ติดบ้านเข้ามาในบ้านสักหน่อยเหรอโอ้โหแย่ว่ะพวก เอาล่ะงั้นขอทำปกคลิปกันหน่อยละกันนะทีเล็กเข้ามาในบ้านเนี่ยมายืนตรงบ้านเลยนั่นแหละทำดีเฮ้ยมึงปีนได้นะเฮ้ยมันปีนบ้าน <laughs> เฮ้ยทีเล็กมันปีนด้านได้โอ้โหนั่นขนาดบ้าน2ชั้นนั่นน่ะอ๋อแสดงว่ามันยืนบนตู้เย็นใช่ไหมมันก็เลยปีนขึ้นมาได้มึง get อยู่ ถ้าโพสนี่แหละ perfect เลยล่ะเพื่อนนั่นแหละทำดีโอเคโอ้โหย่อก่อนโอเคฮะจะได้ไม่ตกนะครับแต่เวลาย่อนี่เราจะไม่สามารถกระโดดได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะยืนฮะเราจะได้กระโดดขึ้นไปข้างบนได้นั่นเองนั่นแหละ ไปเร็วขึ้นไประวังตกไม่โอเคทีเล็กมันก็ตัวใหญ่อยู่เนี่ยไม่ได้ตัวแคบกว่าที่อุ้ยโอ้ยเฮ้ยย่อโอ้โห ชิคกูตายยิบหายย่อไว้เปลี่ยน position ให้มันพอดีนะแล้วกระโดดไว้ไปข้างบนหัวแล้วก็เรียบร้อยแล้วนี่เราก็อยู่บนหัวมันเรียบร้อยแล้วนี่ประมาณนี้ต้องยืนนี่อยู่ได้นี่หว่าโอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะเว้ย เอาละขึ้นมาใหม่โอเคประมาณนี้แล้วก็โพสกันเลยนะครับผมเย้ ขอใส่หมวก Rex ด้วยนะฮะไหนจะได้ดูหล่อเท่ขึ้นมาทันทีเลยมันเหมือนคนหัวโล้นไงไม่รู้ก็สำหรับวันนี้นะบอกแค่นี้แหละสำหรับคนที่รอ ARK อยู่นะฮะมาทุกสัปดาห์แหละก็ไม่ทุกสัปดาห์หรอกเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วขอบคุณที่รับผมจนจบนะครับผมเอ้าเพลงปิดมา